I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.
ครับ เอสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ โหมีแต่มือเต็งทั้งนั้นเลยดีแล้วไม่ใหม่ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มีแต่
ดูเลยดูแฮนด์ดิ
มีแต่มือตึงไม่กล้าไปด้วยโอ้โห
โค้งเลยอ่ะแฮนด์โค้งเลยอ่ะ โค้งเลยแฮนด์อ่ะ
ไอ้ยล้มไง
เลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคิดถึงยังเลยเนี่ยโอ้โห ถ้ากินเหล้าแบบวันนั้นไม่ต้องกินนะกลับบ้านเลยเฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ อันนี้ขี่หรือหลับครับเนี่ยโอ้น้องครับสวัสดีครับ มาแล้วครับได้ข่าวว่าหลงไปแม่ซ้ายไหมครับเนี่ย เอารู้ได้ไง นั่งนั่งนั่งครับนั่งครับ
พูดมันนี่บัดได้ไป ไปขี้นะ
ขอเสียงพี่น้องดอยเต่าหน่อยครับ ขอเสียงพี่น้องดอยเต่าหน่อยครับ อ่าดอยเต่าว่าไงครับดอยเต่า
คนมีกำไอ้ดาที่ทำทำต้มสะโปย
จ่านบดอยเต่าครับ
เต่า ดูน้องปี้จะไปเบิ้งผอย
ดอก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 
ไป ตา จะดอยจะไปที่หน่อย
แล้ววันนี้หันแน่เผลอสักคนนะที่จำได้นะ
ขอเสียงหนุ่มดอยเต่าหน่อยครับ
น้องผม
หากัน
เออ แม่น
ตอนนี้เหรอ ไอ้เหี้ยนั่นกับซูเปอร์เด็ก
แม่น
เว้ยไทยนะ
ไอ้คิดนิสัยมันดีมันมันมันเก็บท้ายตลอด
ถ่ายมันชัดเจนไงต้องจะสู้เรโต้
โอนทางลาดยาง
จากมาดอยมา
ก้องก้องก้อง เต้นหน่อยเต้นหน่อย ไปไปไปดอยเต่าไป
เจ้าจ่อย
เอ้ย
มากันปล่อยเอาหัวจ่อยแต่เรา
ของจริงของจริงดอยเต่าของจริง
แล้วตัวเป็นคนจอมต้องเลยไม่รู้จะต่อได้ปะ
Had enough for the lights in your eyes，全部哪怕你闭眼。Alright, we had enough for the nights，明天开始接，但我把我续连的牌子点，都是身体的绅士，就算
<laughs>
ตัวจริงครับตัวจริงครับ ตัวจริงคืนนี้ครับขอตัวจริงเท่านั้นนะครับคืนนี้ครับ
瞬间，摇了波荡，双桥沉淀，你烧的左脚的光辉，眼的光辉所朝的范围落在你身上的花布。
ขอหัวนะครับวันนี้ขอหัวเลย
เมาครับ
อ้าว
ของแต่ตองก็ดีครับ
อ่ะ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 จ่านบได้ต่อครับอ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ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  อ่ะอ่ะด็อกด็อกหน่อยด็อกด็อกหน่อยด็อกด็อกหน่อย ด็อกด็อกหน่อยด็อกด็อกหน่อย ด็อกด็อกหน่อย ด็อกด็อกหน่อยด็อกด็อกหน่อยจ่านบ อ่ะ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 สวัสดีครับลุงพล นึกว่าลุงพลเนี่ย ของจริงครับของจริงครับคืนนี้ของจริงครับ ขอเสียงให้ดีเจต่อยนะครับวันนี้ครับ สุดยอด
ไม่ผมผมผมชอบแบบโจ้โจ้ คือไอ้ไอ้ไอ้โตไปใส่ความร้อนเป็นการ
พี่โกพี่โกนอนแล้วพี่โกจานบด้วยเต่าครับ อ่ะ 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 ยาวไปจานบยาวไป จานบครับนาวิกนาวิก ยาวไป ยาวไปจานบยาวไปม้วนหน้า ขอม้วนหน้าหน่อยขอม้วนหน้าหน่อย
เอ๊ะขี้เสียแน่เฮ้ย สาธิตสาธิต
สาธิตมีสาธิตเบาๆเบาๆ
สาธิต
ของจริงจานบของจริง เนี่ย
แต่ช่างเอ๋พาไปหลบขี้เปอะ
อ่า อ่ะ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 
ป้อนครับป้อนครับป้อนครับ
อ่ะอ่ะ
ป้อนป้อนป้อนแหละ
อ่ะอ่ะ
ป้อนแหละ
อ่ะ
เฮ้ย
โดนแน่ๆพี่อึ่งโดนแน่ๆวันนี้พี่อึ่งโดนแน่ๆ
จำใจ
จานบ
อะไร โลกา
ของจริงของจริงของจริง
โอเค ก็ยัง
ป้า
ถ้าไม่แน่จริงไม่ข้ามปิงมาหรอก
ไอ้เหี้ยไม่แน่จริงไม่กล้าปีกูหรอกครับว่า ของจริงของจริง
ไม่นาน
เป็นไงเป็นไงอ่ะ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 เป็นไงเป็นไง
ไม่มีพ่อ แล้วจะพอรักเอง
โอ้ร้องเพราะมากเลยจัดไปอีกหลุมครั
โอ
บ
้
เอาเลย
เอาเลยครับเดี๋ยวจัดให้อีกหลุมครับ
ดีเจจัดไปเอ้า
เป็นไงบูม เฮ้ยทำไมตาหวานจังเลยวะ
สบายมาก
สบายมาก อ่ะหมดแก้วนะบูมไหม หมดแก้วไหม ไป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  หมดแก้วไหมบูมไหม
一起，我不再回
หมดไหม บูมไหม บูมไหมหมดไหมบูมบูมอีกนิดเดียวเว้ยบูมเสียโลโก้ไหม
因为你就是我，
เอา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 บูมไหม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 เอ้ยบูมไหมบูมไหมบูมอาการเป็นไงบูมบูมบอกหน่อยอาการเป็นไง
我就是你。
เฉยๆอ่ะ
เฉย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 อ่ะแล้วแก้วแล้วแก้วกล้องจัดให้บูมอีกแก้วหนึ่ง
ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับผมรถยนต์โตโยต้าสีดำนะครับผม
ขยับรถด้วยครับขยับรถด้วย
ช่วยไปที่รถของท่านด้วยนะครับ
พี่เจมเป็นไงพี่อาการเป็นไงพี่
หมายเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งแปดห้า
ได้นะ
หอมจริง
โตโยต้าสีดำนะครับผมทะเบียนนครราชสีมามาขยับรถด้วยครับ
หอมจริงๆ หอมจริงๆหอมจริงนะ
เฮ้ยแม่คุณเฮ้ย แอลลำคาญ
เฮ้ยนนพสวัสดีครับนนพนนพเฮ้ยมาถามเว้ย
นี่
มาถามหน่อยมาถามหน่อยนั่งเลยมาถามหน่อย
ลิขสิทธิ์
มาถามหน่อยมาถามหน่อยอ่ะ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 
อันนี้ไม่เพาะไม่เพาะ
อ่ะไม่พอด้วยอ่ะพอว่ายังไง
ด้วย
อ่ะ
คอกวัวเล็ก
อ่ะอ่ะ
คอกวัวกลาง
พี่น้องที่พลาดพลาดกันมานานนะครับ
เออเอามาที่แอบมานะโอ้ยมาเลย ไปเลยครับ
แล้วแล้วพี่คิดดูสภาพก่อนเข้าป่าขนาดนี้
ไปไหน อันนี้ อันนี้รถไหลอันนี้รถไหล ตลอดบ้านเนาะ เอาไปเลยห้าร้อยเอาขึ้นไปเลยเออ ห้าร้อยเอาไปเลย เฮ้ย
ครับตอนนี้ครับ
มาต้องวอลลี่มาต้องวอลลี่
สถานการณ์ทุ่งดอกบัวตองตอนนี้ครับ ดอกบัวตองดอกบัวตองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ครับ
เดือดมากเลย
เดือดครับเดือดครับวันนี้เดือดจริงๆครับวันนี้ครับเดือดกว่าเมื่อวานอีก อ่ะ โอ้โหของจริงของจริงของจริง อ่ะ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  ขอขอขอตัดเลย
มาละ
อ่ะอ่ะดูอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ของจริงของจริงของจริงครับของจริงครับ ของจริงครับเอาเอา เอาเอา ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อาร์ อะไรครับ
เอ็งอะปัดสองอ่ะ
ดับเบิลยู อาร์
ห้าหมื่น
โอ้ ดับเบิลยู อาร์ อะไรครับเนี่ย
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
นั่นกะไหนก็มาเตื้อ ไหนก็มาเตื้อ
คิดดูคิดดูว่ากล้องกล้องคิดดูขนาดยังไม่เข้าป่ายังขนาดเนี้ยเข้าป่ายังขนาดไหนคิดดูดิ
ไหนก็มาเตื้อกล้องอ่ะ